ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่เกม Do Your Homework เกมให้เราทําการบ้านนะครับอาจจะรับบทเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยทําการบ้านมาเริ่มกันเลยครับมันจะเป็นเกมสยองขวัญแบบไหนไปรับชมกันเลยครับสตาร์ท ฉันอยากคุยกระตุกตัวครับตัวครับผมอยากกินฉันอยากกินข้าวอเอเ่มีจานตอนนั้นมีพาสต้าอยู่แต่ว่าตู้เย็นฉันว่างเลยฉันต้องทำอาหารทั้งสองวันม,มันหิวสินะต้องมาหาอีเ e ปิดปิดไฟอันนี้ทำไมออกออกแล้วมืดจังอ้อ,อนี่ภาพแตกๆนิดน,นึงนะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์เก่าๆแบบ PS2 ออะไรอย่างเงี้ย เอสองเสื้อเสื้อสวยนะเนี่ยห้อ,องห้อ,องอะไรห้อ,องน้ำมีขี้ไหมไม่มีมฟ,ฟ้ารองบั๊บนิดเดียั่นแสดงว่ากำลังมีพาย,ยุนี่เราอยู่บ้านคนเดียวหรอนี่ห้องครัวเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด ไฟส,สไลัวสลัวทุเยเยนครับพาสต้าในตู้เย็นเอาไปใส่ไมโครวเวฟนแล้วแล้วก็เอาต้องเตรียมจานไหมไมต้องเตรียมไม่มีอะไรครับไม่มีจสียงรถเสียงมันลดกำลังถอยคิดขวาเพื่อกิน งบงมงงบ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 งไม่มีอะไรนะเช่นอย่างอเดลตอร่อยยกเลิกไม่ได้ด้วยถ้าโดนคือโดนนะฮะโดนคือโดนเลยนะฮะเดี๋ยวไปยังโอ้ฉันทำการบ้านอ่ะพี๋ยวพ่อแม่ฉันจะกลับมาอ๋ออยู่พ่อแม่โน้ตบุ๊ก วางอยู่บนโต๊ะพร้อมแล้วไปสิห้องไม่เออห้องนอนไม่มีประตูนะครับเยี่ยมจริงๆเยยี่มจริงๆเป็นบ้านแบบใดทำกันบ้านคลิกซ้ายเพื่อทำกันบ้านโอ้พระเจ้าคลิกรัวๆโอ้ยโทรศัพท์โทรศัพทเสียงทางนิดนึง การบบานการบ้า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 นการบ้าโอเคพาร์ทหนึ่งหน้าแรกเสร็จแล้วมันต้องเจ็ดหน้าเนี่ยแต่จะฉันอยากหลับแล้วเป็นอนไหมละ่ะทำต่อครับนายควรทำให้เสร็จนะการบ้านาจะตั้งใจทำการบ้านให้เสร็จ ดยที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้หรือเปล่า okay. โอเค้ชสอง <c oughs> เหนื่อยมากแล้วอยากจะนอนจังเลยคักสองสามชั่วโมงยังดีเราค่อยทำต่อดีกว่าโอเคกดจีเพือลุกอ่ะนอนพักก่อนฉันต้องปิดไฟก่อนถ้าจะนอนเอา้า แล้วก็ปิดไฟแล้วก็หลับเราปิดปิดไฟห,หมดแั้วตรงนี้คีบก่อนเพื่อนอน มันมีสามติงแน่เลยว่ะนอนแล้วฮะเรียบร้อยเฮ้ยอะไรวะนะปิดไฟมาใช่เหรอตื่นตื่นตื่นเมื่อกี้อะไรโอ้พระเจ้าอะไร ที่ฉันตัวผีอำถูกโอเคฉันต้องทำงานให้เสร็จต,ตัวผีอำนะครับสรีพาราไลซ์โอ้ทีสามแล้วเหรอมานอนไปได้นานันนดเนี่ย ฉันยังจํารูปร่างคนที่ยืนอยู่ตรงประตูฉันอยู่ได้เลยคนที่ยืนอยู่ตรงประตูะฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องฉันอยู่หน้าต่างดูเหมือนจะไม่เวลาทำงานทำงานบ้านต่อแล้วโอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร นะทต่อไปนะไม่เป็นอะไรหรอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตั้งยี่สิบนาทีก่อนพ่อแม่จะกลับมาทำไมมึงโอ้โหตั้งนานไม่ทำละครับขวดเ,อ,อ,เอ้าเพอยังพิมพ์แอรเลย พ่อฉันเข่งเข่งเข้มงวดมากก็เลยไม่มีประตูที่บ้านเอา้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเข้มงวดเลยเอาประตูออกกลัวลูกไม่ทากันบ้านเลยเกินไปเปล่า,ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อีกแล้วเฮ้ยจะไม่หลับอีกแล้ว กเสียงพวกนี้ทำให้ฉันกลัวเหมือนเป็นเสียงพวกฟ้าร้องไงฟ้าคลื่นฟ้าคลื่นอะไรวะไม่เข้าใจกลัวฟ้าร้องเลนะฉชนไม่ได้นอนต้นผีอำมาตั้งนานตั้งแต่ยี่สิบสองแต่มันเกิดขึ้นตอนนี้ทำไมอะเหลือแค่หน้าเดียวที่จะเสร็จแล้วแต่ แต่โดนแน่กูแค่ทำกันบ้านผมฉันตื่นเต้นมากอะไรอยู่ตรงตใต้น่ใต้พื้นใต้ฉันใ,ใ,ใ,ใต้ดินน่แต่ประตูมันล็อกอยู่ตรงนั้นที่นั่นรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างล่างฉันอีกแล้วหันมองสิบึม้มชิบหายเว้ยแล้วไฟดับประตูเปิดเอง่ สุข้องใต้มดีมันกลิ้งได้ไงมันอยากชินเข้าไปตรงนั้นทำไมกันช่แล้วนะฉันอยู่นอกหน้าต่างนายแต่นายไม่รู้เลย เลยนอนได้ไหมนอนเลยแนละ้วก็ดูได้ไหมอะไรแดงๆข้าดนี้ไม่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 ไปนอน ita. Ita. ดีกบ่อยนะต้องเข้าแม่งบังคับให้เข้ากูเข้าก็ได้ชั้นใต้ดินมันมีอะไร ในที่สุดฉันก็มาถึงห้องใต้ดินนี่คืออะไรวะเป็นอุโม,มงค์มันแคบมากทำไมมันอยู่ที่นี่ ผู้ไหนวะเนี่ยเฮ้ยศพเหรอถุงศพใช่ไหมหรอองค์เจ้านี่คือคนที่พ่อพามาที่บ้านตอนนี้ฉันไปโรงเรียนเหรอพระหาน,นี่พ่อเราเป็นขาตกร gone